อ่ะสวัสดีครับร้าน O.power หรือว่าเพจโอโซนนะครับ วันนี้นะครับมีตู้อ่าสิบนิ้วตัวใหม่นะครับ มาแนะนำอีกแล้วนะครับอ่านะครับก่อนหน้านี้ครับเราก็เพิ่งจะรีวิวตู้สิบนิ้วตัวท็อปไปครับ อันนี้เป็นตัวรองนะครับ ราคาประหยัดกว่าครับไม่ถึงหมื่นนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นสไตล์เดียวกับตู้ชุดนี้นะครับ ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ครับ นี่ครับ อ่าตั้งแต่ไซส์ห้านิ้วครับ sub bass ห้านิ้วนะครับ อ่าอันนี้ราคา สามพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็ sub bass อ่า หกจุดห้า นิ้วครับ ราคา ห้าพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็ sub bass แปด นิ้วครับ ราคา เจ็ดพันกว่าบาทนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เก้าพันกว่าบาทนะครับ อาจจะกว่าปลายๆนะครับ ไปดูราคาใต้โพสต์อีกทีนะครับ ราคาเราจะลงไว้ใต้โพสต์นะครับ ดูรายละเอียดได้นะครับ ความแรงนะครับ ตามราคาเลยนะครับ เราบอกเลยความแรงตามตามราคา แต่ถ้าตัวมีตัวเนี้ยหมื่นหมื่นกว่านะครับ ทีนี้อ่าเรื่องน้ำหนักนะครับ แล้วแต่ใครชอบครับ ตัวเล็กก็ยกง่ายครับ ตัวใหญ่ดังแรงกว่าก็ยกหนักนะครับ ความดังก็ตามขนาดเหมือนกันนะครับ อ่ะก็มาว่ากันแล้วก็มาที่อ่าตัวที่เราแนะนำนี้เลยครับ เพิ่งจะเพิ่งจะออกใหม่นะครับ เพราะเพิ่งจะสร้างขึ้นมาครับ ก็จะเป็นรองตัวนี้อยู่นิดนึง แต่ราคาก็ทิ้งกันเยอะอยู่หลายพันอยู่นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นแอมรถยนต์สเปคแอมใกล้เคียงกับตัวแปดนิ้วนะครับ อ่าแต่ เป็น sub สิบนิ้ว ตู้ใบใหญ่กว่าน้ำหนักเยอะกว่าแล้วก็ดังกว่าด้วยนะครับ อ่าเสียงกลางก็กลางแหลมแล้วก็จะอ่าให้อ่าคุณภาพสูงกว่าอีกนิดนึงครับก็สเปคสูงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่เสียงเบสที่ได้มาดังกว่าก็ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับเทียบกับแปดนิ้ว แต่ถ้าชอบยกเบาหน่อยก็แปดนิ้วผมว่าก็กำลังดีครับสิบนิ้วมันจะใหญ่ไปนิดนึง อ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเราลองมา test ฟังเพลง อ่าอีกทีครับ อันนี้ทุ้มแหลมนะครับ ปรับทุ้มแหลมได้นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟน ปรับ Echo ได้ก็เหมือนทุกรุ่นนะครับนี่ครับ ปรับ low mid high ได้นะครับ มี sub bass แยกนะครับนี่ volume sub bass นะครับนี่ครับ ก็มีจอแสดงผลนะครับ จอแสดงผลแบตเตอรี่ครับ อ่าเดี๋ยว นี่ครับ ยู เอส บี Bluetooth อ่าเอาเพลงเพลงนี้ดีกว่า นี่ครับ นี่ครับเบสสะเทือนเลยนะครับ อยู่ข้างหน้านี้เบสสะเทือนลงพื้นเนี่ยเบสหนักแน่นอนครับการันตีครับสะเทือนเลยครับเบส แจ้งนิดนึงนะครับ ตั้งแต่ไซส์นี้ขึ้นไปนะครับไม่สามารถเก็บปลายทางได้ครับเพราะว่าน้ำหนักเกินนะครับต้องส่งรถขนส่งใหญ่อย่างเดียวครับอ่าใครสั่งก็เลือกสีเลือกอ่าอะไรได้เลยครับเลือกเลือกสีเลือกลายจะเอาสีตัดอะไรก็ได้ครับสั่งได้เลยแล้วก็อ่าสายสิบนิ้วขึ้นไปไม่สามารถเก็บปลายทางได้แจ้งนิดนึงเพราะน้ำหนักมันเกินนะครับก็ลูกค้าต้องชำระเงินเต็มครับแต่ถ้ารุ่นรองจากนี้ก็สามารถเก็บปลายทางได้แต่การสั่งเลือกเลือกสีต่างๆก็มีมัดจำบ้างนิดหน่อยครับเดี๋ยวรายละเอียดเราแจ้งใต้โพสต์อีกทีนะครับแต่ถ้าตัวใหญ่ๆแล้วเหมือนตู้ข้างหลังพวกตู้ พี เอ ตู้อะไรข้างหลังนะก็ไม่สามารถเก็บปลายทางได้เพราะด้วยน้ำหนักมันเกินนะครับอ่ะก็แจ้งประมาณนี้อันไหนเก็บปลายทางได้เราก็เก็บปลายทางก็เข้าใจลูกค้าอยู่นะครับอ่ะวันแล้วเดี๋ยวเราอ่ามาไล่ให้ฟังทีทีละตัวเลยครับเพราะว่าเผื่อใครจำไม่ได้ดูรีวิวเก้าเก้านะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้ทุกฟังทีละตัวครับตั้งแต่รุ่นรุ่นเล็กสุดนะครับ นี่ครับตั้งแต่รุ่นเล็กสุดเลย นี่ครับ นี่นะครับเป็นไซส์ ห้านิ้ว ราคาไม่แพง สามพันกว่าบาทก็ก็นั่นได้ครับ ทุกตัวนะครับเป็นตู้สูตรแบนพาร์นะครับเบสหนักทุกตัวนะครับแต่หนักมากหนักน้อยอยู่อยู่ตามขนาดครับ นี่ครับ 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 อ่ะนี่ครับ ดังสะใจทุกตัวแน่นอนครับเสียงตามขนาดตามไซส์นะครับ ตั้งแต่หกนิ้วขึ้นไปจะมีไมโครโฟนเป็นปีเลยนะครับสมบูรณ์แบบถ้ารุ่นถูกนี้จะฟังเพลงอย่างเดียวครับ สามพัน กว่าบาทฟังเพลงเล่น ยู เอส บี บลูทูธได้อย่างเดียวครับแต่ถ้ารุ่นตั้งแต่ ห้าพัน กว่าบาทขึ้นไปจะมี พี แอม นะครับมีเสียบไมโครโฟนร้องเพลงได้นะครับ อ่าต่อมาตัวนี้นะครับ นี่ครับรุ่นแปดนิ้วก็ขายดีนะครับเพราะว่ามันกำลังดีครับเบสเบสหนักครับ นี่ครับ อ่ะอันนี้อันนี้ลองรุ่นสิบนิ้วนี้เราลองไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองตัวท็อปให้ดูนะครับ อันนี้คือท็อปสุดเป็นงานโชว์นะครับมันแพงอ่ะ อ่ะก็คุณภาพเสียงตามราคานะครับ ก็ถามว่าสองตัวนี้ก็ดังสูสีกันกินกันไม่เยอะแต่อันนี้จะพุ่งกว่าเพราะว่าใช้แอมที่คุณภาพสูงกว่าดอกคุณคุณภาพสูงกว่าอ่าก็คือแรงกว่านะครับพูดง่ายๆตัวนี้มันก็แรงกว่าเนี้ยแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่กลางแหลมทึกจะต่างกันค่อนค่อนข้างเยอะครับแต่เบสก็ไม่ไม่หนีกันมากเท่าไหร่ครับ ก็ อ่าทุกตัวนะครับ อ่าสั่งซื้อนะครับจะมีอ่าเลือกสีได้มีอาจจะมีมัดจำบ้างเป็นบางส่วนนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดใต้โพสต์อีกทีนะครับชอบไซส์ไหนก็หรือถ้าอยู่ใกล้ๆก็มาฟังที่ร้านได้เลยครับชอบใจถ้ามีของก็ยกไปได้เลยครับแต่ถ้าไม่มีของก็รอประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับเราจัดจัดจัดการให้นะครับอ่ะก็ อ่าขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ